สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะทำโครงงานกระดาษสีสดลดโลกร้อน โดยใช้กระดาษเหลือใช้ที่อยู่ในโรงเรียนของเรา ก่อนอื่นเราไปหากระดาษเหลือใช้กันเถอะ
กระดาษเหลือใช้เหล่านี้เคยสร้างประโยชน์มากมายให้โรงเรียนของเรา หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว กระดาษเหล่านี้ก็ถูกนำไปชั่งกิโลขายให้กับแม่ค้ารับซื้อของเก่า ซึ่งขายได้ราคาถูกมาก
เราจะจัดการกับกระดาษเหล่านี้ยังไงดีนะ ช่วยกันคิดทีสิ
กระดาษเหลือใช้ก็ต้องมีเยื่อกระดาษ กระดาษสาทำมาจากเยื่อปอสา งั้นเรามาทำกระดาษสาจากเยื่อกระดาษเหลือใช้กันดีไหมเพื่อนๆ
ดีดีดี กระดาษเหลือใช้พร้อมอุปกรณ์พร้อมสมาชิกในกลุ่มพร้อมจะลงมือทำแล้วค่ะ
ดีใจจังเลย เราสามารถทำกระดาษสาใช้ได้เองด้วยล่ะ
เราไม่ต้องซื้อกระดาษมาจัดบอร์ดในราคาแพง ๆ แล้วยังประหยัดค่าใช้จ่ายในห้องเรียนเราได้ด้วย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
คัญยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้ด้วย
ซี เอฟ ที่เราทำนำประโยชน์แก่โลกได้ไชโย